สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ไม่มีหมอป๊อปมาเข้ากล้องด้วยนะคะ เพราะว่า พี่อ้อก็ไปส่งหมอป๊อปเข้าหอ แล้วก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลที่หมอป๊อปจะทำงานตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาแล้วนะ ตอนที่พี่อ้อทำคลิปอยู่เนี่ยก็คือเป็นการทำคลิปหลังจากที่ไปส่งหมอป๊อปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันที่ 12 พฤษภา เราก็ทราบแล้วนะคะว่าหมอป๊อปเนี่ยเขาได้ทำงานที่ไหนนะ ก็ตกลงว่าได้ทำงานที่โรงพยาบาลบ้านหมี่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะคะ ซึ่งก็เป็นโรงพยาบาลที่หมอป๊อปเขาก็ได้เลือกหมายความว่าได้เล็งเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีการ สมัครไปนะ ก็คือว่า จริงๆแล้วก็เป็นการจับฉลากออนไลน์ แต่ว่าเขาก็จะมีแบบเหมือนแบบว่าในแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีอัตราเอาไว้นะคะว่าที่นี่ รับแพทย์ 8 อัตรา 2 อัตรา 9 อัตรา 7 อัตราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สมัครไปนะคะ ถ้าเผื่อเราไม่ได้เราก็สมัครรอบต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บังเอิญว่าพี่ป๊อปเขาก็สมัครได้ตั้งแต่รอบแรกนะคะ เป็นคนที่ 8 พอดีเลยค่ะ <laughs> จริงๆโรงพยาบาลนี้เขาก็รับแค่ 8 คนนะคะ ก็เป็นคนที่ 8 พอดีเลย ก็เกือบไม่ได้นะคะ ถ้าไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องไปวนรอบ 2 รอบ 3 มีถึงรอบ 4 เลยนะคะ ก็อาจจะรอบท้ายๆเนี่ยก็จะได้ที่ที่ไม่ค่อยดี คือที่ไม่ค่อยถูกใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพี่ป๊อปเขาก็เล็งเอาไว้แล้วว่าเขาอยากจะอยู่ที่นี่นะ ก็บังเอิญว่าก็ได้สมใจเลยนะคะ ก็ดีใจกับเขาด้วยแหละ <laughs> พี่อ้อก็ไปส่งเขาที่โรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภานะ แล้วก็วันที่ 17 เนี่ยเขาก็ต้องไปรายงานตัวที่สาธารณสุขจังหวัดนะคะ แล้วก็ไปปฐมนิเทศ ไปอบรมข้าราชการใหม่นะคะ ก่อนที่จะทำงานนะ อาชีพหมอนี่ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งค่ะ ก็คือว่า จะดีกว่าอาชีพอื่นนิดนึงตรงที่ว่า ถ้าเกิดเราอยากรับราชการเนี่ย เราก็ แค่เซ็นชื่อนะคะ เซ็นชื่อเราก็ได้รับราชการเลย แล้วก็ได้รับการบรรจุเลยนะคะ ไม่เหมือนบางอาชีพเขาก็อาจจะต้องรอตำแหน่งก่อน อย่างพยาบาลอย่างเงี้ยจบมาก็อาจจะไม่ได้บรรจุทุกคนนะคะ ถ้าเผื่อไม่มีตำแหน่งก็ต้องรอไปก่อน แล้วก็อายุงานก็เริ่มนับตั้งแต่ ได้บรรจุนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งของการเป็นหมอนะ ซึ่งข้ออื่นก็ไม่ได้ดีกว่าอาชีพอื่นเลยค่ะ ก็เหมือนกันนะคะ มีดีกว่าเขาแค่ตรงนี้เลยค่ะ ก็เลยเป็นที่มาว่าต่อไปนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีหมอป๊อปมาทำคลิปกับพี่อ้อนะ อาจจะมีบ้างนะตอนที่พี่อ้ออาจจะไปเยี่ยมเขาอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นว่าไปเยี่ยมเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าอาชีพหมอเนี่ยจะไม่มีวันหยุดเลย ทำงานทุกวันค่ะต้องไปวอร์ดไปดูคนไข้ทุกวันไปราวคนไข้ทุกวันนะคะ ไปเยี่ยมคนไข้ทุกวันนะ บางทีก็ทำงาน 24 ชั่วโมง ถึงจะได้นอนนะคะเป็นอาชีพที่ทำงานยาวนานมากนะแล้วก็เหนื่อยมากๆนะ เป็นอาชีพที่ไม่สบายค่ะไม่ได้สบายอย่างที่คนอื่นคิดนะคะ ใช่ไหมบางทีเราอาจจะนึกว่า เห็นหมอนั่งตรวจแบบสวยๆที่ OPD อะไรเงี้ยคิดว่าเป็นอาชีพที่ดี นั่งในห้องแอร์นั่งตรวจคนไข้ไม่เหนื่อยแต่จริงๆเบื้องหลังอ่ะเหนื่อยมากนะคะอันนั้นแค่เห็นแค่เบื้องหน้านะ ใครที่ไม่ได้รักอาชีพนี้จริงๆเนี่ย ส่วนมากก็จะอยู่ในระบบได้ไม่นานนะคะอยู่ในระบบหมายความว่าในระบบราชการนะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะ ลาออกไปอยู่เอกชนซึ่งได้เงินมากกว่าแล้วก็เหนื่อยน้อยกว่านะคะ แต่สำหรับพี่ป๊อปนี่ก็คงให้อยู่ในระบบต่อไปนะพี่อ้อว่าถึงแม้ว่าจะได้เงินน้อยแต่ว่าก็มีความมั่นคง เป็นเหมือนน้ำซึมบ่อทรายนะคะได้น้อยแต่เราก็ได้ตลอดไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราแบบ ถึงแม้เราจะไม่ได้ร่ำรวยแต่ว่า ก็ไม่อดตายนะอาชีพนี้นะ ตอนนี้อ่ะรู้แล้วล่ะว่าทำไมเขาถึงพูดว่าอาชีพหมออาชีพพยาบาลเป็นอาชีพที่เสียสละตอนแรกก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกคือพี่อ้อก็เคยเป็นพยาบาลมาก่อนนะคืออันนี้เรารู้ไง แต่ว่าอาชีพหมอนี่เราก็ไม่รู้ <laughs> ก็เพิ่งมารู้นี่แหละค่ะ นั่นแหละถ้าเผื่อใครจะให้ ลูกเรียนหมอเนี่ย ก็คิดดูให้ดีๆนะคะถ้าใครอยากจะมีแบบชีวิตที่ มีอิสระหรือว่ามีเวลาให้กับครอบครัวเยอะๆเนี่ยอาชีพนี้ก็อาจจะไม่เหมาะนะ ถ้าใครคิดว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ จบมาแล้วมีรายได้ดีทำเงินได้เยอะ ก็เป็นความคิดที่ ไม่ถูกต้องทั้งหมดนะคะก็อาจจะถูกแค่ครึ่งเดียวนะ นั่นแหละก็ลองคิดดูแล้วกันเนาะ ทุกอาชีพก็เป็นอาชีพที่ดีที่ มีคุณค่าแล้วก็เป็นอาชีพที่ มีเกียรติทุกอาชีพนะคะถ้าเป็นอาชีพที่สุจริตนะเอาที่เราชอบดีกว่าเนาะถ้าไม่ชอบจริงๆอ่ะ มาทำอาชีพนี้ก็คงอยู่ไม่ได้นานนะ แต่ว่าเผอิญว่าพี่ป๊อปเขาชอบไงเขาเป็นคนที่แบบชอบช่วยเหลือคนแล้วก็เป็นคนที่ อยากจะดูแลคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะมาทำอาชีพนี้นะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ